คันขีดทิ้งไว้หมดแต่ยัง
ครับวันนี้เราก็อยู่กับ
มันมามาบ่อนั้นนี่มา
ปุ๋ยเอเวอเรสต์นะครับสาขา
ที่อ่าอ่ามาเลยแม่
พังโคนนะครับ
ร่างเรื่องบ่มีลมบ่มีฝนบ่มี
มันเป็นแต่ตั้งเนี่ย
มาดูกัน
ฟ้า
นั่นเนี่ยฟ้า
นะครับว่าหลังจากที่นี่ครับเจ้าของสวนครับพี่ชาญนะครับ
ถือกระสอบไว้
นี่ อ่ามาดูกันครับว่า แกใช้ไป พ่นไปกี่รอบแล้วพี่
สองรอบ
สองรอบอันนี้คือต้นหน้าตายเนาะ
ต้นหน้าตาย
เอาเลยพี่
เราจะมาดูรักษาหน้าตายกัน
เอา
ก็จะหายไหม
เอาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งเด้อ
เอาฟังมา
เออ อ่า
เบาก็แตกเป็นยาวเลย
อ่า อันนี้ปิดมาไว้ประมาณสี่ปีใช่ไหมแอปสี่เนาะ
ประมาณสี่
ประมาณสี่ปี
โอ้อันนี้มันได้การแล้วเนี่ยพี่
เริ่มใช้ได้แล้วนี่
อืม
เจาะปักมีดก็ไปออกเลย
หลังจากฉีดแค่สองครั้งนี่
นี่ครับ
ไม่กราบแล้วนี่
ดูใกล้ๆเนาะ ต้นมันไอเป็นคลื่นเนาะ นี่ครับต้นหน้าตายของแท้เลย
ขีด ขีดยากนิดนึง
ดูนะครับ จากแต่ก่อนไม่
ไม่มีน้ำยางเลย
ไม่มีน้ำยางเลยอ่ะเตรียมกระโปรงไว้เรียบร้อยดูต้นแตกครับ ไม่ใช่ต้น พี่นี่ครับดูแตกทั้งต้น
นู่นดูสอยหาน้ำยางหนึ่งข้างบนนู่น
ดูครับ
ไปไปผู้เดียวก็ได้จริงๆว่า
อืมนี่แหละ
เนี่ย นี่ครับดูครับ โอ้ได้ นี่คือต้นตายนึ่งจริงๆอันนี้ อ่า เราทำมาแค่สองเนาะพี่เนาะที่ผมมา มันไม่ตายแค่ต้นเดียวเนาะต้นด้านหลังก็เราก็เทสแล้วนะครับนี่เนาะเหมือนกัน
น้ำยางเลย
เนี่ยเราเทสดู ไหล นะครับนี่คือกระสอบมันเนาะพี่
นี่กระสอบ
นี่
เป็น โอ ทู โอ ทู
เป็น โอ ทู เอเวอเรสต์ นะครับ ถือว่าเอาเอาถามพี่ชายดีกว่าเอาเป็นยังไงพี่รู้ความรู้สึก
ถือว่าก็โอเคครับ
โอเคอยู่เนาะ
คือ ครับ คาดหวังว่าจะได้น้ำยางเพิ่มขึ้น
นี่
แน่ แน่นอนแน่นอน
แน่นอน
นี่ก็เริ่มขยับแล้วครับ
โอเคครับทีนี้เราค่อยมาดูต้นที่สมบูรณ์กันเนาะพี่เนาะ ว่ามันจะเป็นยังไงบ้างเนาะ ครับฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ